สวัสดีครับ ทุกคนคิดว่ารถที่เหมาะกับคนเมืองต้องเป็นยังไง ต้องขับนุ่มขับสบาย ต้องลุยได้หรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยต้องดีวันนี้หาคำตอบกันครับ และนี่คือคำตอบของผมครับ นี่คือ Mercedes-Benz GLC สองสองศูนย์ ดี โฟร์ แมติก Avantgarde ครับ ตั้งแต่ขับคันนี้มาผมชอบหลายอย่างมากเลย ตั้งแต่เราเข้ามารถปุ๊บนะครับ อย่างแรกที่ต้องทำคือสแกนลายนิ้วมือตรงนี้ นี่คือ Fingerprint Scanner คือเขาสามารถเก็บโปรไฟล์ได้เนี่ยเจ็ดโปรไฟล์ด้วยกัน ก็ลองนึกภาพตามดูนะครับว่าถ้าเกิดในบ้านเราเนี่ยมีคนขับรถคันนี้หลายๆคนนะครับ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าเป็นตัวเราแบบนี้พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยพอเราสแกนปุ๊บทุกอย่างจะถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นตัวเราเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับของพวงมาลัย position ของเบาะนั่ง ambient light นะฮะรวมถึงอุณหภูมิต่างๆ แล้วก็หมวดของการขับขี่ด้วยนะครับ แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าผมเป็นคนของเยอะแน่นอนวันนี้เราพูดถึงคนเมืองอาจจะต้องแบบขนของกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นคันนี้สามารถเก็บของและจุของเนี่ยได้ถึง หกร้อยยี่สิบ ลิตร แต่ถ้าเกิดยังไม่พอผมเห็นหลายๆคนนะตอนนี้ก็ชอบไปตีกอล์ฟกันใช่ไหมครับ สามารถพับเบาะข้างหลังลงมาได้ พอพับลงมาปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ลิตรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งฟังก์ชันที่ คุณผู้หญิงหลายๆท่านน่าจะชอบแน่นอนคืออันนี้ครับ Parking Assist นะครับหรือว่า Parking Package นั่นเอง คือพอเราปรับเป็นเกียร์ถอยหลังปุ๊บเนี่ยเราเห็นหน้าจอขนาดใหญ่ตรงนี้ แล้วเขาจะมีเป็น transparent bonnet ด้วย คือหน้าจอใหญ่ปุ๊บ แล้วเราจะเห็น สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ก็เลยนะครับ ลองดูภาพตาม พอเราหมุนซ้ายหรือว่าหมุนขวา จะเป็น bird eye view ใช่ไหม แล้วก็มีเส้น guideline ด้วยว่าการถอยของเราจะไปทางไหน นี่แบบนี้นะฮะทำให้การจอดรถเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ รวมถึงด้านข้างนะครับก็ยังคงมี blind spot assist อยู่นะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะได้ใช้ตอนที่เราขับรถ แต่ว่าคันนี้ให้มาตอนจอดรถด้วย เพราะฉะนั้นการขับขี่ในเมืองง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แต่เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่าพอขับจริงๆแล้วเนี่ย GLC สองสองศูนย์ ดี คันนี้เป็นยังไงครับ การขับขี่คันนี้ดีขึ้นผมว่าประมาณเลยนะครับ เพราะว่าเขามีการใช้มอเตอร์ที่เป็น สี่สิบแปด โวลต์ on board electrical system ซึ่งพอเรามีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยในการขับเนี่ยทำให้การออกตัวของเรามันดีมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญรักโลกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องของการรักโลก หลายๆคนยังคงกังวลในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า กันอยู่ใช่ไหมครับ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะ เพราะว่ารถคันนี้สามารถฟอกอากาศได้ แล้วก็สามารถตรวจจับ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะว่ามี Energizing Air Control หลายๆคนชอบคันนี้ผมก็ชอบมากเหมือนกันคือการดีไซน์ของเขา เขามีคอนเซปต์คือ sensual purity นะครับ ผมขออธิบายง่ายๆแล้วกัน ถ้าเกิดเรานึกถึง Mercedes-Benz ปุ๊บเนี่ยเราจะนึกถึงความหรูหรา แล้วความสง่างาม คันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยด้วยการดีไซน์ที่เป็นอวองการ์ดพอเป็นอวองการ์ดก็จะเน้นในเรื่องของความหรูหราใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นตั้งแต่การเลือกสีของเบาะนี่เป็นสีใหม่ เป็นสีน้ำตาล แล้วพอเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเขาจะมีการใช้ stitching ที่เป็นสีเดียวกันด้วยนะครับ ตามส่วนต่างๆของรถคันนี้ทำให้มันดูมีความกลมกลืนไปด้วยกัน นอกจากนี้ครับยังมีการใช้โครเมียม การใช้สี piano black การใช้สีดำแล้วก็การใช้หนังสีดำรวมถึงลายไม้ด้วยเพราะว่าทุกอย่างพอมันรวมกันแบบนี้ แล้วเขามีการวางพวกแบบ color panel ต่างๆ ได้ลงตัวมากเลยนะครับ อยากให้ทุกคนลองดูภาพตาม กลางวันเราขับรถไปใช่ไหม แล้วเราเห็นแสงที่มันตกกระทบกับ ลายไม้ บนรถแบบนี้โอ้โห มันดูหรูหรามาก ที่สำคัญตอนกลางคืนผมขอพูดถึงจุดนี้หน่อยแล้วกันนะครับ Mercedes-Benz เป็นยี่ห้อที่ให้ ambient light สีมาแบบเยอะมาก แล้วผมเป็นคนขับรถติดบ่อยๆ พอเราเจอรถติดบ่อยๆใช่ไหมถ้าเกิดเราอยู่ในรถแบบมืดๆอย่างเงี้ยเราอาจจะเราเบื่อแล้วฟังเพลงเบื่อแล้ว แต่ว่าพอเราฟังเพลงไปแล้วก็ให้ ambient light เนี่ยมันเปลี่ยนสีไปได้ เฮ้ยผมว่ามันมีสุนทรียภาพในการขับขี่เนี่ยทำให้การขับรถของเราเนี่ยมันไม่น่าเบื่อเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วครับ วันนี้ที่ผมพาทุกคนมาลอง Mercedes-Benz GLC สองสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับ ที่ถ้าคุณดูจนถึงตอนนี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจแหละว่าก็น่าจะชอบรถรุ่นนี้เหมือนที่ผมชอบอย่างแน่นอนนะครับ มันจะเป็นทั้งเรื่องของดีไซน์ ด้านนอกที่สวยหรูหรา ฟังก์ชันด้านในที่ครบครันนะครับรวมถึงสมรรถนะการขับขี่ที่ขับสนุกมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมีข้อเสนอสุดพิเศษมาฝากทุกคนกันด้วยแล้วครับถ้าคุณซื้อรถรุ่นนี้นะครับกับดีลเลอร์ไหนก็ได้ในประเทศไทย ก็ได้รับข้อเสนอเดียวกันเลยกับ Motor Expo ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ